สวัสดีครับคนดูครับ วันนี้ผมจะมาอันนี้นะรีวิว
ไปเลยจ้า
แอบแจกไอเทมนี้ ไม่มีถือว่า ถือว่าอะไรวะ ถือว่าไปเท่ รับนักแจ็คเก็ต เลสโซนตัวใหม่ใช้แล้วใน ในซีไซใส่ได้ทั้งชายทับหญิง สิบสาม เมษายนถึง สิบหก เมษายนเท่านั้น สิบสาม ถึง สิบหก เมษายน สารหาศัตรู ยี่สิบ ตัวนะครับ แต่ผู้คนต้องรีบหน่อยนะครับผม อ๋อลืมไปไม่ต้องรีบนะครับผม มันหมดไปแล้วนะครับผม มันหมดไปแล้วครับผมลงคลิปอะ เกมผมจะกดแล้วนะเอ้ยยังยังไม่ได้ใส่ชุด นี่นะครับผม นี่นะครับผมชุด โอเคครับผู้ดูเดี๋ยวเราจะเราจะลองเราผมจะเล่นชิวๆนะครับ ก็ถือแบบถึงกับว่าดันแต้มด้วยแล้วกันนะ นี่นะครับ ผมขอรีวิวในในก่อนนะครับผม และนี่ก็คือชุดใหม่ เอ้า โอ้โห แล้วเขาขัดผมอ่ะ ไม่เป็นไรครับทุกคนดู ผมจะไม่ซีเรียสนะครับผม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
กำจัดสิบคนจากระยะสิบเมตรขึ้นไปรางวัลคือ ตู้สุ่มอัตโนมัติ อะไรวะเนี่ย ผมขออ่านก่อนนะครับคนดู มาก่อนอะไรมา มาก่อนนะขอบอก <coughs> นะครับผม โอเค จัดไป แล้วเราผมขอไม่ค่อยพูดนะผม ผมไม่รู้เป็นอะไรพอพอผมอยากพอผมจะทำคลิปใช่ไหมผมพูดแต่ว่าเวลาผม อาจจริงๆอ่ะผมจะเป็นคนค่อนข้างเงียบอยู่นะ แบบไม่ค่อยจะพูดเท่าไหร่เหมือนเงียบเลยอ่ะคนดู โอเคครับคนดูเราก็ เราก็จะตามหาปืนกันนะ
หัวแตกไปดิ
เราก็ตามหาปืนกันเลย เจออะไรเราก็เจออะไรเราก็ใช้ไปก่อนนะครับ ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยคน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีเรื่องทะเลาะอะไรกัน มีเรื่องอะไรกัน โอเคครับคุณดูเรามานี่กันดีกว่า เดี๋ยวพี่พี่ผมไปไหนละโอ้โหพี่ผมผ่านไปต้อง ร้อยแปดสิบกว่าเมตร ไปเราไปหาเขากันดีกว่า แล้วเขาอยู่ไกลมากคนดู เขาอยู่ไกลมากอ่ะ คิดดูเอาแล้วกัน นี่เรามาก็ถึงเลย <laughs> เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คน <laughs> เราก็เราก็จะไปหาคนกันนะครับผม ไป นะไปกันเลยครับ ไปกัน ว่าแต่มัน ว่าแต่ต้องจำกัดศัตรูโอ้โหสิบคนเยี่ยม แล้วหายไปไหนสองคนแล้วครับคนดู เป็นยังไงก็ไม่รู้ ผมก็เป็นคนไม่ค่อยพูด แต่ว่าพอผมจะอัดคลิปจริงๆนี่ ผมอยากผมก็อยากจะพูดอะไรกับคนดูเยอะแยะ แต่ว่า มาอัดจริงๆมันก็จะอย่างเงี้ย มันดูเฉยๆอ่ะ มันเหมือนเหมือนผมถูกถูกบังคับเงียบอ่ะ เอาอย่างเงี้ย แต่ความจริงมันโดนถูกปิดกั้น แต่มันไม่ได้ปิดกั้นนะครับคนดู เราก็ไปหาคนกันดีกว่า อาวุธครบมือ อาวุธครบมือ อาวุธครบมือนะคนดู เออ อืม เดี๋ยวกระสุนยี่สิบหกนัดก็พอ <coughs> อืม ไปหาเหรียญต่อ แล้วคือไม่มีใครมาลงตรงนี้ด้วยไง แล้วคือเยี่ยม โอเค แล้วชุบกันเรียบร้อย สุดยอดเยี่ยมดูดู ไปกันเลย ว่าแต่พี่เขาใส่ชุดอะไรวะเนี่ย อ๋อใส่เสื้อทหาร อืม เออผมต้องไปชุบเขาข้างหน้านะครับผม โอเค แล้วยิ่งกดไลค์อย่างนี้จะยิ่งชุบสิครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดกันดีกว่า และนี่ก็คือชุดใหม่ ชุดช่วงสงกรานต์เหมือนกันนะครับ เป็นเสื้อเสื้อแจ็คเก็ต เลสโซน อะไรต่อก็ไม่รู้คนดูผม ลืมแล้วอ่ะคนดู เอาง่ายๆมันแบบ เอาซะผมลืมอ่ะ เวลาผมอัดคลิปอ่ะ เวลาผมเจอเจอของดีหรืออะไร มันก็จะทำให้ผมลืมเรื่องนั้นๆไป เดี๋ยวเราไปตามล่าหาคนกันเลยดีกว่านะครับคุณดู
ช่วยด้วย
เดี๋ยวไปหาพี่เขาดีกว่าพี่เขาต้องการช่วย ให้เราช่วยเหลือเขานะครับดู มาดิ โอ้โห รีบเลยคนดู เออ อืม แล้วเขากล้ามากคนดู แล้วคือเขาตายตอนไหนผมยังไม่รู้เรื่องกันเนี่ย <laughs> เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอหาสำรวจคนแป๊บคนดู มันไปไหนอะทำไมผมไม่เห็น ครับเดี๋ยวเราไปหาต่อกันเลยดีกว่า ถ้าผมออกไปตอนนี้โดยไม่รู้ตัวผมจะตายฟรีนะครับผม ฉะนั้นผมก็จะ แอบให้ได้เนียนที่สุด เราไปกันเลย หนีหนี แต่เราไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนเราถ้าไม่มั่นใจในตัวเองให้หนีนะครับผม ผมจะไม่ถนัดอะไรอย่างนี้คนดูนะครับ เออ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 เดี๋ยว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 เออ แล้วคือผมก็ดันชิวๆสไตล์ของผมอะเนาะ
Triple kill.
อืม ทำไงได้
Double kill.
แล้วคือเขาก็เจอปืนดีด้วย อ้าว เจอปืน เอ้า โอ้ยหนอ แล้วเขาเจอปืนดีแล้วเขา ให้ตายเหอะ พี่ชายระวัง
Dominating.
เดี๋ยวเราให้กำลังใจกันดีกว่า เดี๋ยวผมดูว่าเราจะเราจะรอดหรือจะร่วงนะผม <laughs> เราจะรอดหรือจะร่วงมาดูกันเนี่ย แต่ล่าสุดคือผมไม่มีคิวเลยคุณดู <laughs> แล้วคือเขาเจอของดีเข้าให้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวเราไปหาคนกันต่อคนดู เดี๋ยวหน้าผมจะไม่ตายละ เพราะว่าถ้าผมตายรอบนี้ก็คือผมหมดสิทธิ์คิว แล้วถ้าเรายิ่งชนะนี่หือ เป็นตาที่ผมไม่ชอบ แล้วเป็นตาที่ผมไม่ไม่ไม่อยากไม่อยากไม่ไม่ดีใจอ่ะ เอาเลยง่ายๆ เออ หนีก่อนนะคนดูผมหนีก่อน หนีก่อนเดี๋ยวผมหนีก่อน ผมขอหนีก่อนนะครับคนดูขอหนีตาย สุดยอดคนดู อืม ผมเป็นแบบ โอ้ เยี่ยม เหลือสิบเก้า อืม รู้ๆกันอยู่นะครับผม ว่าเวลาจะทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยลำบากอยู่ แต่ว่าเวลาเล่นไฮไลท์นี่ผิวกว่าเดิมอีก พูดจริง ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ด้วยยิ่งดีนะครับ แชร์คลิปอื้อหือสุดยอดนะครับผม ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ